สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอรีวิววัตถุมงคลนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอ รีวิววัตถุมงคลดีๆ ใน อี พี ถัดไปนะครับผม เอาวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะลุ้นลังนะครับจะมาแกะลังลุ้นนะครับลุ้นลังลังลุ้นนะครับรุ่นเจริญพรบนหลวงปู่สมานสุธัมโมที่พักสงฆ์เขายางหักจังหวัดราชบุรีนะครับเป็นเจริญพรบนรุ่นแรกนะครับแล้วก็หลวงปู่ก็เป็นศิษย์สายตรงหลวงพ่อสุขวัดกาหลงนะครับซึ่งหลายๆท่านก็คงจะรู้จักกันนะครับ จุดประสงค์นะครับที่จะสร้างรุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อสมทบทุนสร้างกุฏิหลังใหม่ให้กับหลวงปู่นะครับซึ่งหลวงปู่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่กุฏิหลังเดิมนะครับที่ ค่อนข้างสภาพค่อนข้างเก่า นะครับเป็นไม้แค่สังกะสีมุงสังกะสีนะครับก็เริ่มผุพังแล้ว นะครับ แต่หลวงปู่ก็ไม่เคยร้องขอนะครับแต่อันนี้ทางลูกศิษย์นะครับก็ได้ไปเที่ยวไปกราบสักการะเนาะก็ได้เห็นนะครับ ก็เลยจัดสร้างรุ่นนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะทำกุฏิหลังใหม่เป็นหลังปูนเลยนะครับท่านใดนะครับที่อยู่ราชบุรีหรือใกล้นะครับก็สามารถไปกราบไหว้หลวงปู่ขอพรได้นะครับผมเป็นพระเกจิที่ น่าเลื่อมใสนะครับแล้วก็น่าศรัทธาอีกรูปหนึ่งเลยนะครับซึ่งผมก็ทีแรกก็ไม่ได้เอามาเนาะไม่ได้ผมก็เลย เออลองเช็คดูลอง ค้นหาตอนแรกผมก็ไม่รู้จักนะก็พอได้ดูแล้วโอ้ น่าศรัทธาน่าบูชานะครับจริงๆน่าบูชาจริงๆผมก็เลยทำบุญมาหนึ่งลังนะครับแล้วก็ นำบุญนี้มาแบ่งปันให้กับ พี่ๆ เอฟ ซี ด้วยสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้สั่งจองรุ่นก็สามารถสั่งจองได้นะครับผมวันนี้วันที่ยี่สิบสามตุลาคม ก็ยังทันอยู่นะครับ เดี๋ยวหลังจากวันนี้ไปเดี๋ยวผมจะแกะแล้วนะครับเพราะว่าผมก็อยากจะเก็บไว้บ้างนะครับอยากจะเก็บไว้บ้างอยากจะดูอยากหาเนื้อสวยๆเนาะเอาไปเลี่ยมกรอบนะ เออเป็นพระเกจิที่น่าบูชาอีกรูปหนึ่งเลยนะครับซึ่งหลวงปู่ก็อยู่แบบ นะครับไม่รู้ว่าแถมอะไรมาบ้างไม่รู้ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะ ก็ผู้จัดสร้างก็น่าจะเป็นอะไรคุณนุกเนาะนุก คฤหะนะครับเป็นผู้ดำเนินการจัดสร้างนะครับรุ่นแรกก็โอ้โหดังนะ เนี่ยน่าเก็บเจริญพรรุ่นแรกนะครับตอนนี้ยังเป็นที่พักสงฆ์อยู่นะครับก็ จงจำไว้นะครับว่าท่าน จองวัตถุมงคลสมัยที่ยังเป็นที่พักสงฆ์อยู่นะครับแต่ต่อไปนี่เป็นวัดนี่ท่านก็จะ นั่นแหละ ก็จะคุยได้อะไรได้เนาะโอ้ผมบูชาตั้งแต่ยังเป็นที่พักสงฆ์อยู่เลยนะนั่นแหละ นะครับ อ่ะก็คร่าวๆนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็พิธีพุทธาภิเษกก็วาระแรกก็ปลุกเสกพร้อมกับนำฤกษ์วันที่สิบหกตุลานะครับเขาว่ามีลุ้นทองคำด้วยไม่รู้จริงหรือเปล่านะผมก็เลยอยากจะแกะนะใจจริงตอนแรกผมเขาก็ไม่ได้บอกนะใบรายการเขาก็ยังไม่ได้ให้เลยนะเนี่ย นะครับใบรายการเขายังไม่บอกนะคือแบบเอามาเล่นกันก่อนโดยที่แบบยังไม่รู้ว่าเนื้อไหนน่าเก็บอะไรเงี้ยแต่พอใบรายการออกมาปั๊บอ้าวหมดแล้วอะไรเงี้ยนะครับไม่ได้อยู่กับมือ เดี๋ยวจะมีของพี่ เอฟ ซี นะครับที่อนุญาตให้เปิดแล้วก็เอาไปเลี่ยมด้วยเดี๋ยวมาชมกันนะครับ มาเดี๋ยวจะแกะเลยนะครับเดี๋ยวจะแกะ อ่ะ ซูมสูงสูงหน่อยนะ ปั๊บ นะ โลโก้สอมงคลศิลป์แสดงว่า งานลงยานี้น่าจะเป็นของทีมงานสอมงคลศิลป์นะครับก็เป็น โรงงานที่รับลงยาในระดับต้นๆของประเทศไทยนะครับผม นี่ได้ขะเนื้อไหมผมว่าไม่ได้ขะแน่เลยดูทรงนี้ ไม่ได้ขะแน่นอนนะครับ อ่าไม่ได้ขะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ เทคะ นะครับ เดี๋ยวผมจะเทคะเลยนะ จะเทคะอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ ครับ อ่าไม่ได้คะมาให้ด้วยนะครับอ่าดีมากเลย ไม่ได้ชี้เป้านะทุกคน ยังไงก็น่าเก็บ นะครับน่าเก็บ อ่ะวันนี้ผมเอาบุญมาฝากแล้วนะครับผมใครจะร่วมบุญครับผมนะครับผมก็ร่วมได้นะครับผมรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ร่วมสร้างกุฏิด้วยกัน นะครับ เอามาแค่ลังเดียวนะครับไม่แน่ใจว่าจะสร้างกี่ลังนะครับแต่เขาว่านะไม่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 ถึงร้อย นะครับไม่ถึงร้อยลัง นะครับ นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะ ที่น่าเก็บนะครับรุ่นนี้ยังไม่เป็นวัดนะครับยังเป็นที่พักสำนักสงฆ์นะครับผมนี่ จังหวัดราชบุรีเออไม่ไกลนะอาจจะได้ไปนะครับ อาจสักครั้งหนึ่งอาจจะได้ไป นี่ เป็นโลโก้สองมงคลศิลป์อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มติดเลขกันเลยนะครับเพื่อไม่ได้เสียเวลา นะครับก็จะจะได้แกะของพี่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับที่ ให้อนุญาตแกะได้นะครับไปรับชมกันครับ โอเคครับผมก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหนึ่งถึงหนึ่งร้อยลุ้นนะครับท่านใดสนใจเลขไหนเบอร์ไหนนะครับสามารถ ติดต่อ สั่งบูชาได้เลยนะครับตอนนี้ยอดก็ยังว่างอยู่นะครับ ตอนนี้ยอดก็ยังว่างอยู่นะครับผมท่านใดสนใจรุ่นไหนนะครับเดี๋ยวผมจะให้สัก ลงคลิปไปสักสองวันวันสองวันนี้แหละ นะครับถ้าที่เหลืออยู่ผมจะแกะเองเลยนะครับแกะเก็บเองเลยนะ เพราะว่าพระ รุ่นนี้ผมว่าน่าเก็บนะครับเป็นเจริญพรรุ่นแรกด้วยนะครับ จงจารึกไว้เลยเลยได้เลยนะครับผมรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ ที่ยังเป็นที่พักสงฆ์อยู่นะครับจังหวัดราชบุรีนะครับใครได้ไปนะครับผมฝากร่วมทำบุญด้วยนะ ใครได้ไปนะครับใครอยู่แถวนั้นนะครับผมราชบุรีเอ๊ะสมุทรปราการจากราชบุรีไกลไหมเนี่ยไม่น่าไกลมากเนาะเดี๋ยวสักวันเดี๋ยวผมต้องได้ไปแน่นอนนะครับได้ไปแน่นอน นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะเปิดของพี่วาริศนะครับผมเจ้าเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับดูสิว่าจะเนื้อเงินจะแตกตรงพี่แกหรือเปล่านะครับหรือจะได้เนื้อพิเศษอะไรนะเดี๋ยวมาชมกัน นะครับของพี่วาริศนะครับผมเอาไปเลี่ยมด้วยโอเคจัดให้นะครับเดี๋ยวจัดให้ อ่าเบอร์สิบนะครับเบอร์สิบนะอ่าขออนุญาตแกะเลยนะครับ ยังทันนะครับผม ให้เวลาสักวันเดียวแล้วกันเนาะ สำหรับท่านใดที่จะปิดลุ้นนะครับหรือท่านใดที่เพิ่งดูคลิปนะครับก็สอบถามมาได้นะครับว่ายังมีไหมยังอยู่ไหมนะครับหรือถ้าเกิดแปะแปะถ้าเกิดว่าผมแกะเป็นเนื้อแล้วเดี๋ยวผมก็อาจจะแบ่งเป็นเนื้อแล้วกันนะครับก็มาสอบถามว่า มีเนื้ออะไรราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะเข้ามาสอบถามได้ นะครับเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับยังไงก็อนาคตพระน่าจะขึ้นอยู่แล้วนะครับ ราคาอนาคตพระน่าจะขึ้นอยู่แล้วนะครับ พี่วาริศนะครับเบอร์สิบนะครับแปะด้านเกาะด้านหลังนะครับเยี่ยมด้วยนะครับป๊า พร้อมขึ้นคอให้ โอเค ก็ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถสอบถามแล้วก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเหลือเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะแกะเก็บเลยนะอ่าแกะเก็บบ้างแบ่งบูชาบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็ติดต่อมาสอบถามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้อาพาเพลินก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ